สวัสดีครับผมบอสนะครับจากร้านวิมลท่าแพเชียงใหม่นะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาสรุปท้ายปีนะครับเป็นเรือนที่ผมใส่เองนะครับแล้วรู้สึกว่าผมชอบที่สุดนะครับในทั้งหมดแบบปีนี้นะปี 2023 นี้นะครับก็ทุกเรือนเนี่ยผมใส่เองทุกเรือนแล้วก็มีเจ้าของเองทุกเรือนนะครับไม่ใช่ว่าแบบเอ้ย ขายนาฬิกาก็ใส่เรือนไหนก็ได้จริงๆแหละผมรู้สึกว่าผมเลือกยากมากคือผมชอบหลายเรือนแต่วันนี้ที่ผมหยิบมา5เรือนเนี่ยเป็นเรือนที่ผมใส่เองอยู่แล้วแล้วก็มีเก็บไว้แล้วก็รู้สึกว่ามัน inspire ในหลายๆเรื่องที่ผมรู้สึกว่าผมชอบผมอยากมาเล่าให้ฟังนะครับเริ่มแรกเลยอันนี้ผมไม่ได้เรียงนะครับว่าเรียงเรือนไหนมากกว่าเรือนไหนนะผมจะหยิบมาทั้งหมด5เรือนนะก็เรือนแรกเรือนนี้จะเป็น Nivada Super Antarctica นะครับเรือนเนี้ยที่ผมชอบมากๆคือ case size ของเขานะครับมันไม่ใหญ่นะครับแล้วก็บวกกับตัวนาฬิกาที่มันไม่มีแบบช่องวันที่มานะครับมันเลยทำให้การอ่านค่าเวลาเนี่ยมันค่อนข้างที่อ่านค่าเวลาได้ง่ายแล้วครับแล้วก็เรือนนี้สไตล์ของเขาเนี่ยจะออกแนววินเทจนิดนึงนะครับเป็นนาฬิกาดำน้ำแบบยุคเก่าๆหน่อยนะครับลักษณะหูสายของเขาเนี่ยผมชอบมากเลยเวลามองด้านข้างเนี่ย คือมันออกลักษณะเหมือนแบบปากนกอะครับแล้วก็มีการขัดแต่งที่ผมรู้สึกว่ามันขัดแต่งแบบดีนะแล้วก็ตัวฝาหลังเนี่ยสวยฝาทึบนะครับ มาพร้อมกับตัวสายยางที่ผมคิดว่าเรือนเนี้ย ไม่รู้ว่าจะหยิบเรือนไหนใส่เนี่ยอยากได้แบบนาฬิกาใส่เบาๆนะครับแล้วก็อยากได้แบบหน้าตาชัดๆเนี่ยผมก็จะหยิบเรือนนี้มาใส่บ่อยมากนะครับเรือนนี้ผมเคยรีวิวแบบเต็มรูปแบบไปแล้วนะประมาณแบบ10 เดือนก่อนนะเพื่อนๆสามารถตามไปดูกันได้นะครับ ก็ใครที่สนใจเรือนนี้นะครับมีตัวแทนจำหน่ายนะรู้สึกว่าจะเป็น Pendulum นะครับที่มีเรือนนี้อยู่นะครับก็เป็นตัวแทนจำหน่ายพวกRolex Tudor อะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะมีในยี่ห้อนี้อยู่ผมเห็นผมเข้าไปดูละนะครับเขาจะมีในโซนของแบรนด์ Nivada อยู่นะครับลองไปเลือกซื้อกันราคาไม่ได้แพงนะ เห็นเราอาจจะเห็นแบบทางแบรนด์ทางร้านเขาขายในหลายๆแบรนด์ที่ดูราคาแพงนะแต่เรือนเนี้ยมันอยู่ในระดับประมาณแบบ หลักหมื่นนะครับหมื่นกลางๆนะครับก็หาซื้อได้กันค่อนข้างง่ายนะครับอันนี้คือเรือนแรกนะครับต่อมานะครับเรือนที่2นะครับเรือนที่2ผมยกให้ทางแบรนด์ Titoni Seascoper นะครับเรือนนี้จะเป็นเรือนหน้าปัดสีขาวนะครับซึ่งก็เอาจริงคือผมรู้สึกได้เลยเนาะนาฬิกาที่แบบรู้สึกชอบส่วนตัวเนี่ยมันมาแบบท้ายๆปีทั้งนั้นอย่างเรือนเนี้ยก็มาแบบ 4-5 เดือนก่อนนะครับเป็นรูปแบบของหน้าปัดสีขาวเรือนนี้จะมาพร้อมสาย stainless steel นะแต่ผมเนี่ยเอามาหยิบกับใส่กับสาย ยางนะครับซึ่งสายยางเนี่ยผมรู้สึกว่าผมชอบมากนะครับ นี่นะครับ คือเรือนเนี้ยมันมีคู่แข่งหลายเรือนนะครับอย่างหน้าปัดประมาณนี้ถ้าเกิดใครที่เล็งๆพวก Seamaster 300 พวกหน้าปัดขาวสายยางอยู่นี้นะครับได้มาเจอเรือนนี้เนี่ยผมว่ามีสะดุดแน่นอนนะครับเรือนนี้มันหล่อมากคือหน้าปัดของเขาเนี่ยมันขาวแบบ มีชั้นเชิงอ่ะคือตัวชุดเข็มชั่วโมงเข็มนาทีเนี่ยมันเป็นสีดำนะครับแล้วก็ตัวลูมเนี่ยก็สีขาวออกเขียวๆนิดนึงนะครับแล้วก็ตัวหน้าปัดก็ออกเป็นแบบสีขาวแบบ เหมือนสีขาวหินอ่อนนะแล้วก็บวกกับตัวขอบ bezel ที่เป็นเซรามิกสีดำอ่ะมันดูตัดกันแล้วมันดูคุมโทนสุดๆนะครับเรือนนี้คือแบบชั้นเชิงการออกแบบผมว่าครบจบมากๆสำหรับเรือนนี้นะก็ถ้าเกิดเพื่อนซื้อไปเนี่ยจะเป็นสาย stainless steel นะเพื่อนๆสามารถหาสายยางแบบนี้ใส่เพิ่มได้นะครับซึ่งสายยางเนี่ยมันจะใส่ในทั้งรุ่น300นะครับ Seascoper 300 กับ Seascoper 600เนี่ยจะใส่ได้เหมือนกันหมดเลยนะครับ อันนี้ผมชอบมากนะครับนี่คือสีขาว นะครับอันนี้คือเรือนที่2นะครับ ต่อมานะครับเรือนที่3นะครับเรือนที่3อันนี้ก็ ชอบส่วนตัวนะครับเป็น Seascoper 300 ในรูปแบบ Black Edition อันนี้คือแบบโอ้โหแบบมันหล่อจัดย้ำเลยว่ามันหล่อจัดมากนะครับเพื่อนๆลองดูหน้าปัดดูนะครับ การที่เขาทำชุดเข็มมาเนี่ยเป็นสีออกแบบโทนแบบเดียวกับตัว lume นะครับรวมถึงหน้าปัดที่มีความเงางามรวมถึงขอบ bezel ที่เป็นเซรามิกเงางามมันดูแบบมันดูเหมือนเป็นกระจกทั้งเรือนนะครับแล้วก็บวกกับตัวเรือนรมดำมาแบบตัว crown สีดำตัวฝาหลังสีดำบานพับสีดำ คือทุกอย่างเนี่ยมันคือ Black Edition แบบโอ้โหใครที่ชอบ แบรนด์นี้นะหรือว่าในชอบใน Collection Seascoper เนี่ยถ้าให้เลือกเรือนเดียวเนี่ยผมแนะนำเป็น Black Edition ให้เก็บไว้นะครับเป็น Limited นะแล้วก็ราคาเนี่ยไม่ได้แรงอะไรเลยนะครับคือจับปุ๊บ แบรนด์อื่นที่แบบ Black Edition มารมดำเหมือนกันมาเรือนนี้กินขาดนะครับเครื่องทุกเครื่องของ Seascoper 300 เนี่ยเป็น chrono หมดเลยนะซึ่งเดินตรงมากใครที่ติดใจในเครื่อง chrono เนี่ยผมว่าหนึ่งในแบรนด์ที่ ใช้ดีอะผมว่าแนะนำแบบ Titoni มากๆนะครับเรือนนี้ผมเก็บไว้1เรือนนะครับซึ่งเดี๋ยวผมใส่ให้ดู นี่ โหแบบหล่อมากนะครับมันหล่อมากนะครับ เนี่ย บานพับก็ดำนะครับดำหมดเลยนะครับทั้งตัวสายตัวเรือนตัวขอบตัวหน้าปัดตัวเข็มตัวลูมดำหมดนะครับแต่เรือนนี้ถ้าใครดูใน แบบ full option review ของทางผมที่เคยทำไว้เนี่ยลูมเขาก็ชัดอยู่นะ ก็ประมาณนี้นะครับเรือนนี้ อันนี้คือเรือนที่3ที่ผมแบบแนะนำมากๆคือผมชอบส่วนตัวด้วยเนี่ยผมอยากแนะนำเพื่อนๆอีกเหมือนกันนะครับอันนี้คือเรือนที่3นะครับ ต่อไปนะครับเรือนที่4นะครับเรือนที่4ผมชอบเรือนนี้มากๆอีก1เรือนนะครับอันนี้เพิ่งออกมาเลยนะไม่นานนะเรือนนี้ผมเคยรีวิวได้ไม่น่าจะถึง 2-3 อาทิตย์แหละนะครับเพิ่งออกมานะครับเรือนนี้เป็น Moving Blue Version 2 นะครับหรือว่าเป็นแบบ คอลเลคชันที่2ของทาง Moving Blue นะเรือนนี้ หน้าตานี่คือแบบดูสีเด่นสดใสแล้วก็ตัวหลักชั่วโมงตัวเข็มเนี่ยจะออกแนวสี rose gold ซึ่งสี rose gold ของเขาเนี่ยมันไม่ได้เป็นสี rose gold แบบที่เราจะจับผิดว่ามันเป็นสีคนแก่อะไรอย่างนั้นนะแต่ว่าเรือนเนี้ยถ้าเกิดเรามองดีๆแล้วเนี่ยไอตัวสีหน้าปัดเนี่ยกับตัวหลักชั่วโมงหรือว่าตัวชุดเข็มเนี่ยมันกลมกลืนกันมันทำให้ตัวหน้าปัดเนี่ยมันดูแบบวิ้งออกมานะครับเรือนนี้คือใส่อยู่บนข้อมือแล้วมันบอกเลยว่าโอ้โหมันเด่นนะแล้วมันขึ้นข้อมากๆนะครับ ใครที่ข้อมือแบบไม่ใหญ่มากหรือว่าอยากได้ขนาดที่แบบดูแบบออกแนวสปอร์ตนิดๆผสมผสานกับเดรสเนี่ยผมว่า The Joker ใน Limited เรือนนี้น่าสนใจมากนะครับ ผมชอบมากนะครับการเปิดแบบเปิด skeleton คือชุดใหญ่เนี่ยคือเห็นเกือบหมดอะนะครับและรวมถึงการสำรองพลังงานเราก็ทราบได้จากตำแหน่ง 12 นาฬิกานะครับนาฬิกาที่ไม่มีวันที่เนี่ยรวมถึงตัวเข็มนาทีเป็นแบบ2เข็มครึ่งเนี่ยมันมีเสน่ห์มากนะครับ ก็มากับสาย stainless steel เป็นสไตล์เดียวกับทาง Orient Star ที่อยู่ในหลายๆรุ่นนะครับก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์มีความคม มีความเนียนมีความสวยงามมีความเล่นแสงมากๆนะครับ ก็แนะนำอีกหนึ่งเรือนนะครับเรือนนี้เป็น Limited Edition ด้วยนะครับก็ อยากให้ตามไปดูกันนะครับเรือนนี้ผมเคยทำรีวิวไปอีกแล้วเช่นเดียวกันนะครับลองไปดูหากันนะ อันนี้ก็จะเป็นในเรือนที่4นะครับ ต่อมานะครับเรือนสุดท้ายนะครับที่ผมชอบส่วนตัวในปีนี้นะก็คือเรือนนี้ อันนี้คือจริงจังเลยอันนี้ชอบมากนะครับ เป็นไอคอนนะครับในรูปแบบตัว Club Thailand นะครับซึ่งเรือนเนี้ยคือไม่มีของแล้วล่ะแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมต้องเก็บเรือนนี้เพราะว่าในส่วนของตัวหน้าปัดเนี่ยมันถูกใจมากมันเป็นนาฬิกา case size แบบ42ที่ไม่มีวันที่แล้วก็เป็นหนึ่งเดียวในบ้านเราที่ทำออกมาในรูปแบบ blind date นะครับซึ่งผมรู้สึกได้เลยว่าโหมันต้องเก็บนะครับอันนี้ผมใส่ให้ดู เดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยได้ใส่เท่าไหร่นะครับผมตัดสายแล้วก็ผมก็เอาเก็บนอนกล่องเลยนะครับนี่ สวยมากนะครับสวยมากนะครับใครที่ตามเก็บเรือนสีแดงนี้ไม่ทันนะลองดูเรือนสีฟ้านะครับ Tiffany Blue ที่ผมเคยรีวิวไปนะหรือว่าเป็นในโซนแบบ Summer Vibe นะครับของทางแบรนด์นะที่เป็นหน้าปัดสีฟ้านะอันนั้นก็น่าสนใจเหมือนกันแต่มันมีวันที่แต่เรือนเนี้ยมันจะเป็น blind date ที่ไม่มีวันที่สังเกตดูในนาฬิกาหลายๆเรือนผมไม่ค่อยชอบนาฬิกาที่มีวันที่เท่าไหร่นะครับผมรู้สึกว่ามันเสน่ห์ของนาฬิกาที่เป็นนาฬิกา automatic อะมันดูลดลง ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่นะหลายคนชอบมีวันที่ด้วยอันนี้ก็ไม่ได้ผิดอะไรแต่ถ้าเกิดถามผมอะผมรู้สึกว่าผมตั้งเวลาอย่างเดียวผมโอเควันที่อะไรเนี่ยผมไปดูที่อื่นได้อย่างเงี้ยนะครับมันก็จะไม่ มันก็นาฬิกาก็มีแค่เพียงหน้าที่บอกเวลาแค่นั้นเองนะครับผมรู้สึกอย่างนั้นนะครับอันนี้ก็คือเป็นเรือนที่5นะครับก็ทั้งหมดนี้นะครับ ผมไม่ได้เรียงนะครับว่าผมชอบเรือนไหนมากกว่ากันนะครับแต่เป็น5เรือนในปีนี้นะครับที่ผมรู้สึกว่ามัน impact มากสำหรับผมแล้วก็ผมรู้สึกว่า5เรือนเนี้ยมันต้องมีในส่วนตัวของผมนะ ก็อันนี้จะเป็นในคอลเลกชันที่ผมเอามาเก็บเองแล้วก็ใส่เองนะครับ ก็ทั้งหมดก็จะมี 5 เรือนนี้นะก็ทุกเรือนบางทีก็มีอยู่นะยกเว้นในเรือนของตัว ML นี่แหละที่จะไม่มีของแล้วนะครับส่วน 1-4 เนี่ยลองดูกันนะครับเพื่อนๆสามารถหาซื้อได้อยู่นะครับก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ใครที่ติดอะไรตรงไหนสงสัยหรือว่าอยากถามเพิ่มเติมนะครับเพื่อนๆสามารถเพิ่ม QR code ท้ายคลิปนะครับทักมาสอบถามทางร้านได้เลยหรือว่าจะ โทรมาได้เลยก็ไวสุดนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ผมบอสนะครับฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ